จีโน่โอ <m> ้โสบายดีทาซงเุม่อยากฟัเบมื่อไรเขาจะพาไปเก็บไข่ไก่นะไปฮไข่เป็ดไข่เทป็ดเไข่เป็ดไปอยาเกันเลยตื่นแต่เช้าวันนี้กะประมาณหกโมสิบนตกวันนี้พนต๊กอุ้ยแมมไปเก็บเลยใช้รักพานบฝนตกใเบึงดูนี่ ืออ่หือตื่นแต่สองโมงนลังถ่ายตปเียง่เป็นอนะเมออนละเมอนี่จะนอนเพียงหนึ่งชั่วโมงนอนละเมอนี่เขานอนนี่เพราะว่าตอนเศร้าตอนเศ้าเขากะสมมุติเขานอนเานอนเ่าขานอนประมาณ1ิบสองมงอันแต่สิเ็มง่อโมงะแม่บ่ายโมงเขาตื่นไปยังเลน แต่อดแรงจนหอดอ่ะ11โมงกลางคืนแล้ว you ท know. ิ้ง2โมงนอนแล้วก็ตื่นมาแรงเนี่พอมื่อกี้ยึดแรงก่อนหมดนะแรงเมื่อหนึ่งบันต่ำกว่าชั่วโมงวะทิ้ปลายซาไป2โมงหมดแล้วแรงไกลบ่นแรงไกลบ่แรงอ้อมแรงมาขันขันเทียดใส่ได้กับลักกิโลเมตรกับสำนักเขตห้ลงพอบานได้เลยไปใส่เบื้องพีเอาน้ำไปแล้วว่ตะก้องนะเดี๋ยวน้ำก่อน เด็กสาวยิน,นดีทำไรกับบูกันหมื่นเลยเลยเท่นเ,เ,เนี้

ไปไปโน้ทางอันนี้เลยแอ้ทางขัดเราทางหนจะคอยเนาะทาบุเบิงแห่ทางบุซ้อมทาไปเลยคอยย่านเนเกิดควนเดี๋ยวเจ้าบุญเงินัอไปเสียได้ได้ฮะ ไป่บ้ั้นบอกคอยๆเอ๊เป็นบิ่งเลยบรรยากาศจะถือวะเอนมขอึงเกือเกือหมื่นเห็นไหมนเกือบหมื่นโบน่หมื่นโอ้บรรยากาศตอนมชาเตีวเกือบพอไปบไรมาขอดไปก่อนก็ได้ปะจับเลยจับกระถอยก็เลยแล้วบอกไม้หนีเหยียบบ้ได้เออข่อยี่บเยจับเลย แต่กจะระวังต้องเปี่ยนกเ้ยเายไปไปดิ จับสิเลยจับแม่งอเ,อเอกินก็ขาดอืมติดเนาะได้บ่เนาะบิ่นเลยโอ้ยประเทศหมดลากรดเออเอน้ว่ายก็จับ ไปไไออกไปแล้วเนาะไปไรเน้องบ่ตอกแล้ปก <feed> e, ็ไข่ไงแกลบเลยไปตง่สทีไยูปมานปล่อยนกะาออกวไนว เด้เด้เด้ใครโอ้ขาบเลยวะไอคุณฮะขาบไปขาบไปเจ้ามาเออไปยังก็ แต่หลายหน่วยวะใครเป็นหลายหลายหลายไ้เบิ่งใกล้ๆดูไข่สำนักเบิรนว้าว Để em bớt ơ มันเป็นคนละฝากเนาะกินก็ออแกนิกเนาะกินแต่ฝนต๊นี่บบมีกินเนาะม่ใช่แต่หมวกมงวันเนี้ยได้บอ

ได้ได้ได่เหลยขอบผู้าอ,าอาทมทะง่ะเก็บประจำบ่บนี่นัไปเอาไปเอาตรงนี้เลยกง โบบายเรื่องูอะกัแล้วกินนี่แม่นายออร์แกนิกสดใสกินนีออนอนไ,ได้เลยนี่นเยดยกกระล่งเลย นี่อ่ะเ่เดี๋ยวนน่นี่เนี่เนี่นเอาเรเอาเรเอาเร่เเนนีน ้ยเลยใจเลยไปเลยเป็ดนะไปแล้วนฮะต้องหน่วยแล้วมันนอนใส่

过来。来。哎。

กือแบบนี <cuanto S 1> <iah> ้อะไรค่อยลมอ่าเน้องเด้อพล้มเด้อนี่เหตุการณ์ตอนนี้ลบว้ายกำลังถ่ายขักต้องเป่นพลาดมาัดกองตัด เดาอบืองกรเด้นพลาเลยนี่นี่ก็เป็ดอะไรก็ลนางก่อนเ้าเบื้องหลังเพื่อนมืดี่จะส่งวเนเลยนอยูนี่ไข่เรอลายลีไขู่เต็มอยู่โอาไปอาพิคีวันนึงนะ คิดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ก็ซาตคาไออย่ามึงไงลืมไปล้างมึงอ่ะเตี้ยเฟมิลี่เด้ออย่าลืมไปล้างตัว